ความเดิมตอนที่แล้วเด็ดเคก็ไม่มีไรกูอยากรู้มากเลยเกิดแล้วว่ะวิ่งกูอยากจะรู้ต้องวิ่งเข้าไปเอาทองไปเข้าไปวิ่ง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 มีกำลังกูก็วิ่งเลยนะว่ามีกำลังอย่าบังกันเฮ้ยเดี๋ยอย่าอย่ามึงเก็บนะ อย่าเพิ่งเกมอย่าเพิ่งแล้วเียนร้อย้วเป็นไงย่เงแบกดแบกลุมเลยอะลุมอลุมาลุมลุม้ง่าแล้วขยับแ่ไม่ใช่ถัดหลังไปดูถัหลังไปดูอย่าเพิ่งเกมเย่ไหนมีโอ๊ยุดตันุดัตว์เข้าไปสักทีดีีตันมาเข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเติมเติเติมเลือด ไงวะโดดดึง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 มเลือดจมเลือดเราก็เต้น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 ตรงนี้เออโอเคเซนเซมี่เข<ๆ>าวนะ่อ่องวกะบอกคุเชอนนแล้วน <c oughs> รเอลลบอลบออลบอลบอลอลออลบอลบอลลบอลบออลบลบลบาอลบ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 ออลบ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 ลบอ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 ลอลบออลบอลบออลบอลบอเ พร้อมกััท It was at this moment that he knew he fucked up โอ้ยอ้เหี้ยกูโดนกูว่านะตอนและกูแบบเพื่อนไหมพร้อมกันนะไอสัว่า